สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูตั๋วก็จะมานำเสนอใน study ที่ 2 เช่นเคยนะครับแบบฝึกหัดนี้จะเป็นท่อน C นะครับหรือท่อนที่ 3 นะครับใน study ที่ 2 นะครับ วันนี้ครูตั๋วก็จะมานะครับทบทวนนะครับตั้งแต่ต้น ท่อน A ท่อน B แล้วก็ท่อน C เนาะ ใน แบบฝึกนี้จะพูดถึงนะครับท่อน C ท่อนสุดท้าย ซึ่งคอร์ดไม่ได้ต่างกันนะครับคอร์ดไม่ได้ต่างกันอ่ะครูตั๋วมาวาง คอร์ดก่อนเลยแล้วกัน ถ้าฝึกมาแล้วนะครับ น่าจะจำโน้ตตรงนี้ได้นะครับ โน้ตตัวนี้นะครับ รวมๆแล้วก็ A minor ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ E 7 นะครับ on A เนาะ on A เพราะเบสตัวนี้เป็นโน้ตตัว A นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น A minor นะครับ และสุดท้ายจบคอร์ดนี้ก็จะเป็นโน้ตตัว A สายเปล่านะครับ หรือ A minor นั่นเองนะครับสาย 5 เนาะ มาดูช้าๆนะครับครูตั๋วจะเล่นให้ฟังในห้องแรกนะครับ ห้องแรก ต่อไปตรงนี้ A minor on E นะครับห้องแรกมาช้าๆ A minor on E ต่อไปห้องที่ 2 ครับ ห้องสุดท้าย นะครับ ท่อน C ไม่ได้ยากนะครับ ท่อน C ไม่ได้ยากนะ อีกรอบนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ลองไปฝึกดูให้ช้าๆนะครับ ให้ฝึกดูให้ช้าๆ ส่วนนิ้วในการเล่นนะครับ นิ้วในการเล่นก็จะเป็นนิ้ว P เหมือนเดิม I นะครับ ตัวนี้ M I นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น A I M แล้วก็ I นะครับ ใครที่ไม่ถนัดฝึกนะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ให้ไปฝึกอย่างนี้ก่อนนะในห้องที่1ครับ ในสัดส่วนจังหวะที่ 1 และจังหวะที่ 2 อันนี้คือพัด จังหวะที่1นะครับ อันนี้คือจังหวะที่ 2 อันนี้จังหวะที่ 3 และอันนี้คือจังหวะที่ 4 เห็นไหมครับ เห็นหัวห้องมันมาเนาะ นะครับโน้ตตัวที่ 1 ของบีทที่1เนาะ ให้ฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ 1 และ 2 และ 2 และ 2 และ 3 และ 2 และ 4 และ 2 และนะครับ ให้หรือว่าฝึกง่ายๆก็ได้ครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 2 และ 2 และ 3 และ 4 และอย่างนี้นะครับ ก็คือนับเป็นส่วนนะครับ 1 และ 2 และ 1 และ 2 และนะครับ ต่อไป 2 และ 2 และนะครับ 2 และ 2 และนะครับ ต่อไป 2 และ3 และ 2 และต่อไปก็ 4 และ 2 และนะครับ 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 พยายาม เล่นให้ลักษณะเป็นนะครับโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะเบ็ดเขบ็ต2ชั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ3ห้องนี้เนาะเป็นคอร์ดคล้ายๆเดิมนะครับซึ่งมาจาก ท่อน A ท่อน B แล้วล่ะนะครับพอมาถึงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราฝึกถนัดแล้วนะครับเราจะไปดูต่อในแบบว่าทั้งหมดนะครับใน study ที่2นะครับท่อน A ท่อน B ท่อน C ท่อน D ได้เลยนะครับ โอเคนะครับถ้างงตรงไหนจุดไหนที่ไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ